สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นแม่ของน้องภัททิยา มัติพงศ์นะคะ น้องเฟิร์สนะคะ เรียนอยู่ชั้นป ห้า นะคะ โรงเรียนวัดนาเขื่อนนะคะ คุณแม่ก็จะทำทั้งงานบ้านแล้วก็งานนอกบ้านนะคะ บางทีเนี่ยทำงานนอกเนี่ยกลับมาก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากนะคะ และยังต้องมาทำงานบ้านด้วยการเก็บกวาดซักผ้าทำความสะอาดบ้านอีกด้วยนะคะ แต่ตั้งแต่น้องเนี่ยเข้าร่วมโครงการกิจกรรมกับทางโรงเรียนนะคะ เรื่องบันทึกความดีเนี่ยน้องก็ช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่ได้เยอะขึ้นเลยนะคะ เนื่องจากการที่ช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านนะคะ พับผ้าห่มในห้องนอนนำผ้าไปซักเองนะคะ ล้างห้องน้ำแล้วก็พับเสื้อผ้าในตู้ แล้วก็ยังเก็บของเล่นต่างๆที่ตัวเองเล่นไว้นะคะ วางไว้ไม่เป็นที่ให้เป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ และเรื่องการทำความสะอาดบ้านนะคะ ก็ช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่ได้มากขึ้นด้วยนะคะ และเรื่องการทำงานบ้านการทำความสะอาดบ้านต่างๆ น้องก็ทำการแบ่งหน้าที่กันกับพี่สาวนะคะ ช่วยให้คุณแม่เนี่ยแบ่งเบาภาระไม่เหนื่อย แล้วก็มีเวลาพักผ่อนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เขาเมื่อก่อนเนี่ยการที่เขาเนี่ยเล่นของเล่นนะคะ เขาก็จะวางทิ้งไปทั่วเลยนะคะ บนโซฟาบนพื้น บนที่นอนนะคะ เขาจะไม่ค่อยเก็บนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้เขาจะเริ่มเก็บของเล่นตัวเองให้เป็นที่เป็นระเบียบนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็ยังจะช่วยเลี้ยงน้องหมาที่อยู่หน้าบ้านด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณครูนะคะ ที่ให้น้องๆเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมดีๆกับทางโรงเรียนแบบนี้นะคะ เพื่อให้เด็กได้เปลี่ยนพฤติกรรมจากการเล่นเกมมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านนะคะ แล้วก็จะได้มีรายงานการทำความดีไปส่งคุณครูนะคะ คุณแม่ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูและทางโรงเรียนที่ให้น้องเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมดีๆ ให้กับเด็กๆ ฝากถึงคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ว่าเมื่อลูกทำความดี เราก็จะต้องชื่นชมลูกๆนะคะว่าลูกทำดีแล้วนะคะ แล้วก็ให้เขาเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆไปก่อนนะคะ แล้วก็จะทำให้น้องๆเนี่ยพัฒนาตัวเองได้เป็นคนดีได้ในสังคมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ